ประเทศมาเลเซียและพม่า สวัสดีครับทุกคน เมื่อครั้งที่แล้วทุกคนได้รู้จักประเทศลาวและกัมพูชาไปแล้ว วันนี้จะขอพาทุกคนมารู้จักกับประเทศเพื่อนบ้านของเราอีก2ประเทศนะครับ ก็คือประเทศมาเลเซียและก็ประเทศพม่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลย
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักประเทศเพื่อนบ้านของเราต่อกันนะคะ เริ่มจากประเทศที่อยู่ทางใต้ของประเทศไทย มีใครรู้บ้างคะว่าคือประเทศอะไร ประเทศมาเลเซียหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตัวแทนของกลุ่มที่จะมานำเสนอก็คือจอยค่ะ ประเทศมาเลเซียตั้งอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร แบ่งพื้นที่เป็นสองส่วน มีทะเลจีนใต้กั้นกลาง ส่วนที่หนึ่งทิศเหนือติดประเทศไทย ทิศใต้ติดสิงคโปร์ และส่วนที่สองทิศเหนือติดประเทศบรูไน ทิศใต้ติดประเทศอินโดนีเซีย พื้นที่ตอนกลางของประเทศเป็นที่ราบสูงและภูเขา บริเวณชายฝั่งทะเลเป็นที่ราบ ห่างออกไปนอกชายฝั่งเป็นเกาะ ในอดีต ดินแดนบริเวณคาบสมุทรมาเลเซียและหมู่เกาะต่างๆ เป็นที่ตั้งของอาณาจักรโบราณ เช่น ศรีวิชัย ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญในบริเวณแถบนี้ ในพุทธศตวรรษที่ 20 ดินแดนบริเวณนี้ได้รับผลประโยชน์จากการค้าขาย พร้อมกับการเข้ามาของศาสนาอิสลามทำให้ดินแดนแถบนี้มีการปกครองเป็นรัฐต่างๆ แต่ละรัฐมีสุลต่านเป็นผู้นำ จนถึงปีพุทธศักราช 2329 อังกฤษเข้ามาครอบครองมาเลเซียในฐานะประเทศอาณานิคม โดยเริ่มจากการยึดปีนัง แล้วค่อยๆขยายไปยังรัฐต่างๆ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองระหว่างพุทธศักราช 2484 จนถึงปีพุทธศักราช 2488 ญี่ปุ่นเข้ายึดและครอบครองมาเลเซีย จากนั้นอังกฤษกลับมาครอบครองมาเลเซียอีก จนถึงปีพุทธศักราช 2500 มาเลเซียจึงได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ ประเทศมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุขดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี โดยผลัดเปลี่ยนกับประมุขรัฐอื่นๆ ปัจจุบันมีสมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านตวนกู อับดุลฮาลิม มูอัสซอมซา เป็นประมุขของประเทศ ซึ่งเป็นสุลต่านแห่งรัฐเกตะ และนายจิบราชะ เป็นนายกรัฐมนตรีปกครองทั้ง 13 รัฐ
น้องๆ สงสัยกันบ้างไหมครับว่าทั้ง 13 รัฐมีชื่ออะไรบ้าง เราไปดูพร้อมๆกันในช่วงนี้ชี้แนะเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
รัฐทั้ง 13 รัฐของมาเลเซียนั้นประกอบด้วย กลันตัน เกดะ ตรังกานู เนกรีเซมบิลัน ปะหัง ปาลิส ปีนัง เประ มะละกา ยะโฮ สลังงอ ซาบา และสารวักครับ
หากจะพูดถึงด้านเศรษฐกิจแล้ว กล่าวได้ว่า เศรษฐกิจของมาเลเซียขึ้นอยู่กับทั้งการเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำพืชที่สำคัญคือข้าวเจ้า ยางพารา และปาล์มน้ำมัน มีการทำเหมืองแร่ดีบุก ส่งเป็นสินค้าออกอันดับหนึ่งของโลก และได้ชื่อว่าเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ของเอเชีย ทั้งนี้ประชากรส่วนใหญ่ของมาเลเซียเป็นชาวมาลายู ใช้ภาษามาเลและใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สอง และมีศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติค่ะ ดีมากค่ะจอย จากที่จอยได้นำเสนอไปนั้น หากเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซียแล้ว จะพบว่ามีการเมืองการปกครองที่เหมือนกัน คือปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่ประเทศมาเลเซียปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ มีสมเด็จพระราชาธิบดีเป็นประมุขดำรงตำแหน่งคราวละ 5 ปี โดยผลัดเปลี่ยนกับประมุขรัฐอื่นๆ ส่วนด้านเศรษฐกิจนั้นต่างกัน เนื่องจากประเทศไทยมีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับกำลังพัฒนา เพราะพื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่ ประเทศไทยได้พยายามก้าวจากประเทศเกษตรกรรม และกำลังพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรม ส่วนประเทศมาเลเซียมีฐานะทางเศรษฐกิจดีและมั่นคง สินค้าเกษตรที่สำคัญคือมะพร้าว น้ำมันปาล์ม ยางพารา ผลไม้ พริกไทย ไม้แปรรูป ส่วนทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ คือน้ำมันปิโตรเลียม และดีบุก นอกจากนี้ยังต่างกันในเรื่องของการนับถือศาสนา โดยประชากรส่วนใหญ่ของมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลาม ในขณะที่ประชากรส่วนใหญ่ประเทศไทย นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ
หลังจากที่น้องๆได้รู้จักกับประเทศมาเลเซียกันไปแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย
ต่อไปเราจะมารู้จักกับประเทศสหภาพเมียนมา โดยผู้แทนกลุ่มที่นำเสนอคือท็อป เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
ประเทศสหภาพเมียนมา มีอาณาเขตทางทิศเหนือติดต่อกับจีน ทิศตะวันออกติดต่อกับลาวและไทย ทิศตะวันตกติดต่อกับอ่าวเบงกอล บังคลาเทศ อินเดีย ทิศใต้ติดต่อกับทะเลอันดามัน ลักษณะพื้นที่ทางทิศเหนือและทิศตะวันตกเป็นเขตภูเขาสูง ตอนกลางของประเทศเป็นที่ราบกว้างใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ โดยภาคตะวันตกเป็นภูเขาและที่ราบสูง ส่วนภาคใต้เป็นเทือกเขาและชายฝั่งทะเลแคบๆ สหภาพเมียนมามีพัฒนาการมาจากอาณาจักรโบราณต่างๆ เช่น อาณาจักรมอญ อาณาจักรศรีเกษตร และอาณาจักรพุกาม ซึ่งในพุทธศตวรรษที่ 17 อาณาจักรพุกามเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็ง สามารถขยายอาณาเขตครอบคลุมอาณาจักรต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ต่อมาอาณาจักรพุกามค่อยๆเสื่อมลง เนื่องจากถูกพวกมองโกลที่อยู่ทางตอนเหนือรุกราน ในพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 24 พม่าได้รวบรวมดินแดนต่างๆ ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ขยายอำนาจครอบคลุมเหนือดินแดนต่างๆ ที่อยู่ใกล้เคียง จนกระทั่งยุคจักรวรรดินิยม พม่าตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษในพ.ศ. 2429 จนถึงปีพ.ศ. 2491 จึงได้รับเอกราช ปัจจุบันพม่ามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข โดยมีพลเอกเต็งเส่งหรือเทียนเส่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน เศรษฐกิจของพม่าส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับเกษตรกรรม บริเวณดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอิระวดี แม่น้ำสะโตง แม่น้ำทวาย มะริด พืชเศรษฐกิจที่สำคัญคือข้าวเจ้า ปอกระเจา อ้อย ทรัพยากรที่ทำรายได้ได้แก่ ป่าไม้ แร่ธาตุ อัญมณี และก๊าซธรรมชาติ ประเทศพม่านอกจากจะมีชนชาติพม่าแล้วยังมีชนส่วนน้อยหลายกลุ่มอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เช่นมอญ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ เป็นต้น ประชากรส่วนใหญ่ของสหภาพพม่ามีเชื้อสายพม่า ใช้ภาษาพม่าในการติดต่อสื่อสาร และมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติครับ
จากที่ท็อปออกมาเล่าให้ฟัง ใครบอกครูได้บ้างคะ ว่าประเทศไทยกับประเทศพม่า มีอะไรที่เหมือนกัน และอะไรที่แตกต่างกัน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันค่ะ ใช่แล้วค่ะพิมพ์ และใครจะบอกสิ่งที่ไทยและพม่าแตกต่างกันได้บ้างคะ
การเมืองการปกครองครับ เพราะประเทศไทยปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในขณะที่ประเทศพม่ามีการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีประธานาธิบดีเป็นประมุข
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่ประเทศไทยและประเทศพม่าแตกต่างกันอีกอย่างก็คือ เศรษฐกิจ เนื่องจากไทยมีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับกำลังพัฒนา มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่ ประเทศไทยเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา ได้พยายามก้าวจากประเทศเกษตรกรรมและพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศอุตสาหกรรม ส่วนประเทศพม่ามีฐานะทางเศรษฐกิจกำลังพัฒนา เนื่องจากการลงทุนส่วนใหญ่ รัฐบาลเป็นผู้ผูกขาด และให้สัมปทานกับเอกชนในบางกิจการค่ะ
ได้รู้จักประเทศมาเลเซียกับประเทศพม่ากันไปแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันก่อนนะครับ เสียดายจังเลยนะครับน้องๆกำลังสนุกเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ